สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมรายการ MoRockZR Gamer อยู่เกม Roblox แบบที่มีชื่อว่า Demon Slayer RPG 2 นั่นเองนะครับ วันนี้เราก็อยู่ฝั่ง Demon นั่นเองนะครับ วิธีการเป็น Demon นะครับ เราก็จะต้องเลเวล 20 ขึ้นไปนะครับ สัก 25 ก็ได้นะครับ จะมีโอกาสเป็นสูงมากเลยนะครับ 25 จะมีโอกาสเป็น 72% นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปรับเลือดจากมุซันนะครับ ก็จะเป็นอสูรนั่นเอง แล้วอสูรนะครับ จะได้ส่วนเลือดอสูร มันจะทำการสุ่มอีกทีหนึ่งครับ เวลาเป็นอสูรนั่นเอง ซึ่งถ้าอยากเปลี่ยนก็มี 2 วิธีคือ ซื้อ จาก store นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นอันนี้นะครับ ประมาณ 150 มั้งครับ ตอนนี้ Robux นะ แล้วก็ใช้ โค้ดนะครับ ที่มีอยู่ตอนนี้นะครับ ที่มันยังใช้ได้อยู่นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ใช้นั่นเอง แล้วก็จะมี โค้ดฟรี เอ้ยไม่ใช่โค้ดฟรีผิดจะมี NPC ตัวฟรีนะครับ แต่ว่าเราจะเสียเวลกับเสียเงินนะครับ ซึ่งค่อนข้างก็ถ้าสำหรับใครขี้เกียจก็ไม่แนะนำนะครับ แต่มันเป็นสายฟรีไง โอเคครับ วันนี้เราจะมารีวิวเลือดอสูรกองนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมาดู skill แรกกันเลยนะครับ skill แรกนะครับ ปลดล็อกตอนเลเวล 20 นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ กด E ปึ๊บ เป็นการตีกองไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะ เราจะเป็นเหมือนเป็นคลื่นไปนะครับ เป็นกรงเล็บสีขาว เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือตอนเลเวล 20 นะ skill ที่ 1 ต่อไปเรามาดู skill ที่ 2 นะครับ ใช้ตอนเลเวล 45 นั่นเองนะครับ มันก็จะยาวๆหน่อยนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วบางทีนะครับ ตอนที่ผมใช้ฟาร์มนะครับ มันจะมีโอกาส ที่มันจะโดน 2 ตัวได้นะครับ ซึ่งผมก็ลอง test หลายทีแล้ว บางทีก็ไม่โดน บางทีก็โดนอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวดูด้านหน้าใหม่นะครับ ว่าจะตีไง เป็นประมาณนี้นะครับ ตัว skill ที่ 3 นะครับ ปลดล็อกตอนเลเวล 80 ขึ้นไปนะครับเหตุผลที่ผมใช้ 80 ขึ้นไป เพราะว่า ตอนผมเลเวล 80 พอดีมันใช้ skill ไม่ได้นะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร แล้วเรามาดูอะไรนะครับ ผมเลยพูดว่าเวล 80 ขึ้นไปนะ มากดทีนะครับ มันก็จะกลับหัวนะครับ เดี๋ยว แป๊บนึงทุกคน ผมลืม เดี๋ยวผมจะแคปให้ดูด้วย ได้ละ ก็จะกลับหัวนะครับทำให้แล้วก็แบบ ทุกคนจะสับสนนะผมเคยโดนมาแล้ว มันจะเหมือนสลับทางด้วยมั้งหรือว่ามันเป็นเพราะเรากลับหัวไงมันจะหมุนไปเลยอ่ะจากภาพเดี๋ยวเอาขึ้นให้ดูนะครับ นี่ก็เป็น skill ที่3เองนะครับปลดล็อกเลเวล80ขึ้นไปนะครับ ต่อไปนะครับ skill สุดท้ายนะครับ skill ที่4ปลดล็อกที่140นั่นเองนะครับ เราดูกันเลยนะอันนี้ไฮไลท์มาก กด Y ปุ๊บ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 อ่ะ จะมาอยู่ในห้องนะครับโอ้โหยังเฟี้ยวเลย ยังไม่จบนะครับ ถึงในห้องนี้เราจะอยู่ได้นะครับแต่มันมีระยะเวลาจำกัดนะครับ ถ้าอยู่นานเกินไปนะครับก็จะห้องจะหายไปนะครับซึ่งเรามารีบรีวิวเลยนะครับ ซึ่งมันจะเริ่มจากพอเรามาห้องนี้นะกด skill ที่4นะ ทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไปนะครับเรามาดู skill E เลยนะครับ จากตอนแรก skill ที่1ที่มันเป็นอะไรนะปล่อยคลื่นไปนะครับจะเป็นอย่างนี้แทน ปึ๊บ เดี๋ยวเอาใหม่แป๊บนึง มันบังคับให้เราต้องมาสู้นะครับหนีไม่ได้ <laughs> ก็เป็นอย่างนี้ครับปึ๊บ อีกทีนึง เป็นไงปึ๊บปึ๊บปึ๊บ skill 2ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ skill ที่3ก็จะเป็น โคตรเฟี้ยวทุกคน ส่วนถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งก็จะหายไปนะครับ ก็จะกลับมาเป็นปกติ ประมาณนี้ทุกคน ถือว่าเจ๋งมาก เอาอีกสักรอบนะอีกสักรอบหนึ่ง มาดู skill 3ใหม่แล้วกันปุ๊บ โอ้โคตรโกงอะทุกคนโคตรโกง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วถ้าเราอยู่ระยะไกลมันจะได้ไหมเดี๋ยวผมลองกัน อ๋อไม่ได้นะเดี๋ยวลอง skill 1เฮ้ย skill 1ยังได้อยู่ทุกคน เดี๋ยวลอง skill 3ใหม่เมื่อกี้อาจจะขึ้นไม่โดนไงเราต้องเล็งเปล่า เฮ้ยจริงด้วยครับถ้าเราเล็งมันจะโดนครับ เดี๋ยวเอาใหม่ ถ้าเรา เอาแบบอยู่ใกล้แต่ไม่เล็ง โอเคอันนี้ผ่านนะ โอเค ประมาณนี้ทุกคนประมาณนี้ถือว่าดีนะครับ เฮ้ยเอาเพิ่งรู้เนี่ยอันนี้ผมกด skill 4ทุกคน แล้วมันเป็นอย่างเงี้ยแทนอ่ะ อ๋อนอกจาก skill 4จะเป็นการสร้างห้องแล้วนะครับ มันจะเป็นแบบเมื่อกี้ด้วยเฮ้ยอันนี้เพิ่งรู้อันนี้เพิ่งรู้จริง เดี๋ยวลองใหม่ต้องมีวิธี ลองกดเรื่อยๆเพื่อจะได้ เนี่ยอันนี้คือ skill 4นะครับ อ้าว อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวต้องเอาให้ได้ดิ สำรวจห้องไปก่อนก็ได้ ไม่มีอะไรเนาะ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ เอาเซิร์ฟ lag เซิร์ฟ lag เดี๋ยวเรามาดูใหม่นะครับ เนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห skill 4อย่างเท่ทุกคน โอเคประมาณนี้แหละครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมที่กดไลค์นะครับ กดแชร์ กด subscribe นั่นเองนะครับ หรือติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมที่กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับข่าวสารต่อไปนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอสูรอะไรก็รอติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
最強だ。てててて何度も言わせるなんていう才能。ずっと立ち向かってよ。勇気をくれてるよ。